สวัสดีพี่ๆ FC ทั่วโลกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาตอบคอมเมนต์ที่มีเพื่อนๆพี่ๆได้ถามเข้ามาว่า รถนะครับมีอาการรอบตันอยู่ที่ความเร็วประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็รถมันจะไม่วิ่งต่อไปนะครับ ว่าง่ายๆว่ารถสะดุดปลายนะครับรถสะดุดปลายหรือว่าสะดุดรอบสูงนั้นจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะ โดยกล่าวสรุปง่ายๆนะครับ น่าจะมีอยู่ประมาณ 3 รายการ 4 เหตุผลนะครับเพื่อนๆนะครับ 3 รายการ 4 เหตุผลนะ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนๆฟังทีละช็อตทีละประเด็นเลยนะ อยากให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็ค เอาตั้งแต่สิ่งที่ง่ายที่สุดไปจนถึงสิ่งที่ยากที่สุดนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ ลำมาเว้ากันนะครับ ทีละประเด็นกันเลยนะครับเอานะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถูกใจกด Super Thanks ให้ข้าพเจ้าในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานเด้อ เมื่อรถของเรานะครับมีอาการรอบตันที่ความเร็วรอบสูงนะครับรถของเรามีอาการรอบตันหรือว่ามันเร่งไม่ขึ้นเร่งไม่ไปที่ความเร็วรอบสูงนะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับทำการตรวจเช็คเป็นสิ่งแรกที่เพื่อนๆจะสามารถทำการตรวจเช็คได้ด้วยตนเองนะครับสิ่งนั้นนะครับใช้ไขควงเพียง ขันน็อตเพียง 3-4 ตัวแค่นั้นเองนะครับนั่นก็คือการตรวจเช็คไส้กรองอากาศ นะครับเมื่อไรก็ตามที่ไส้กรองอากาศของเราหมดสภาพอุดตันนะครับไส้กรองของเราหมดสภาพอุดตันนะ เวลาเราเร่งเครื่องเนี่ยรอบเครื่องสูงเนี่ยนะครับมันจะไม่มีกำลังนะครับมันจะไม่มีกำลังเลยเพราะว่าอากาศไม่เข้าทำให้ส่วนผสมมันหนาเกินพอส่วนผสมมันหนาเกินเขาเรียกอาการนี้ว่ารถอ้วกน้ำมัน รถอ้วกน้ำมันหรือว่ารถแค้นน้ำมันพี่น้องนะครับรถแค้นน้ำมันทีนี้ อาการนี้เราจะสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือรถจะมีอาการควันดำนะครับพอรถมีอาการควันดำนะครับให้เพื่อนๆสังเกตอีกได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ รถที่นะครับมีควันดำเขาจะเรียกว่าส่วนผสมหนา รถที่ส่วนผสมหนา เราไปดูสีหัวเทียนได้เลยนะครับสีหัวเทียนจะดำปิดปีนะครับแหล่เอ็นเอ็นแหละครับพี่น้องนะครับดำเป็นดำเลยนะครับเราจะสังเกตได้ว่าดำแห้งๆนั่นแหละนะครับส่วนผสมหนาอันเนื่องมาจากน้ำมันจ่ายเท่าเดิมแต่อากาศมันไม่เข้าไปไม่เพียงพอ ทำให้น้ำมันมันเยอะอากาศมันน้อยเขาเรียกว่าส่วนผสมหนานะครับเกิดขึ้นได้จากไส้กรองอากาศเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆลำดับต่อมานะครับสิ่งที่เราจะพลาดไม่ได้เลยนะครับที่ทำให้รถของเรานะครับมีอาการ มีอาการเร่งไม่ไปรอบตันที่ความเร็วรอบสูงไม่ว่าจะเป็นของรถหัวฉีดหรือรถคาร์บูเรเตอร์นะครับหรือรถคาร์บูเรเตอร์เนี่ยนะครับมันสามารถเกิดขึ้นได้กับรถทุกชนิดอาการแบบนี้นะครับนั่นก็คือนะครับ มันเกิดขึ้นได้มาจาก2สาเหตุเหมือนกันนะอันนี้นะครับหนึ่งละนะครับให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คว่าน้ำมันจากถังลงมา ไหมลงมาเพียงพอไหมลงมามากน้อยแค่ไหนอันดับแรกให้เพื่อนๆทำการตรวจเช็ครูที่ฝาถังอุดตันไหมไส้กรองน้ำมันเบนซินภายในถังอุดตันไหมก๊อกน้ำมัน อุดตันไหมก๊อกน้ำมันทำงานดีหรือไม่นะครับแล้วก็น้ำมันลงมาที่คาบูเนี่ย นะครับ ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับเกี่ยวกับการวัดระดับน้ำมันภายในคาร์บูเรเตอร์เราต้องมาดูด้วยว่าน้ำมันภายในคาบูเนี่ยมันเพียงพอไหมถ้าน้ำมันไม่พอ รถมันก็จะมีอาการวูบได้เช่นเดียวกันวูบทั้งรอบต้นวูบทั้งรอบปลายนะ ถ้ามันไม่พอจริงๆมันวูบรอบต้นแต่ถ้าเราขับขี่ไปแล้วมันลงไม่ทันในช่วงรอบสูงมันก็วูบมันก็ตันปลายเหมือนกัน นะครับดังนั้นให้เพื่อนๆไปพิจารณาเรื่องของ น้ำมันบางด้วยนะครับถ้าน้ำมันบางเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถคาบูรถหัวฉีดหัวเทียนขาวโบ๊ะเลยขาวคือของไม่แกะกล่องแหละพี่น้องนะครับแต่ถ้าเป็นเทาในรถ4จังหวะเทา นะครับย้ำดีๆเป็นเทา มันจะเข้มกว่าขาวนิดนึง เทา ในรถหัวฉีดก็ถือว่าปกตินะครับเพื่อนๆก็ถือว่าปกตินะแต่ถ้าเป็นรถคาร์บูเรเตอร์นะครับถ้าเป็นรถคาร์บูเรเตอร์2จังหวะเนี่ยจะออกน้ำตาลแดงด้วยซ้ำไปสีอิฐแดงแหละครับพี่น้องนะครับคือสีที่ถูกต้องแล้วนะครับอาจจะไม่ได้สีนั้นก็สีที่ใกล้เคียงก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะเอานะครับไม่ว่าจะเป็นรถคาบูรถหัวฉีดก็เหมือนกัน รถหัวฉีดเนี่ยนะครับถ้าแรงดันปั๊มไม่ถึงนะครับมันจะวูบรอบต้น แรงดันไม่ถึงมันจะวูบรอบต้น นะครับถ้าแรงดันไม่ถึงวูบรอบต้นแต่ถ้าเราวัดแรงดันปั๊มติ๊กเนี่ยถ้าวัดแรงดันปั๊มติ๊กแรงดันเวลาเราวัดปั๊บเข็มมันขึ้นไปที่3บาร์นะครับแล้วมันร่วงเลย ถ้าวัดแรงดันขึ้นไปที่3บาร์ปั๊บแล้วมันร่วง นั่นแหละปัญหาเกิดขึ้นรอบสูงแน่นอนนะครับเพราะว่า แทนที่ว่าเข็มวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงเข็มวัดแรงดันปั๊มติ๊กถ้ามันขึ้นไปปั๊บ3บาร์ปั๊บถ้ามันย้อนกลับลงมามาค้างอยู่ที่ 1.5 ถึง 2 บาร์นั่นหมายความว่ามันกักแรงดันสำรองไว้แล้วนะครับมันกักแรงดันสำรองไว้นะครับ เมื่อฉีดออกไปปั๊บนะครับมันก็จะยิ่งตกลงมานะครับแล้วทีนี้กว่าจะถึงรอบสั่งเพิ่มน้ำมันสั่งปั๊มติ๊กเพิ่มน้ำมันเข้ามา มันรอนานนิดนึงนะครับเพื่อนๆกรณีแบบนี้นะครับน้ำมันมันจะไปไม่พอไปไม่ทันนะครับทำให้รถมันมีอาการวูบรอบสูงตันที่รอบสูงได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพี่น้องอาจจะเข้าใจว่าปั๊มติ๊กทำงานตลอดบ่แม่นเด้ ปั๊มติ๊กจะทำงานตามรอบของ pusher นะครับปั๊มติ๊กจะทำงานตามรอบของ pusher ตามองศาจุดระเบิดนั่นแหละนะครับเมื่อไหร่ที่แถบแม่เหล็กตัวที่เขากำหนดไว้เนี่ยแถบแม่เหล็กตัวไหนที่ มันวิ่งผ่านแล้วไฟหัวเทียนออกแถบนั้นแหละจะเป็นตัวสั่งให้ปั๊มติ๊กทำงาน นะครับมันไม่ได้ทำงานตลอดนะถ้าสังเกตดีๆรถหัวฉีดนะครับรถหัวฉีดแถบแม่เหล็กมันจะมีไม่กี่ชิ้นนะมันจะเว้นระยะห่างนะมันไม่ได้ทำงานตลอดนะครับปั๊มติ๊กอันนี้ต้องเข้าใจนะ นะครับอย่าไปเข้าใจผิดนะว่าปั๊มติ๊กมันทำงานตลอดมันทำงานแล้วหยุดทำงานแล้วหยุดเด้อนะครับ แล้วทั้งสองอาการนี้นะครับ ถ้าเป็นรถหัวฉีดนะครับหัวฉีดรั่ว หัวฉีดจ่ายมากหัวฉีดจ่ายน้อยมีผลต่ออัตราเร่งความเร็วรอบสูงนะครับดังนั้นให้เพื่อนๆไปสังเกตสีหัวเทียนอย่างที่บอกไว้นะครับสีหัวเทียนถ้าเป็น เทานะครับน้ำตาล แดงนะครับเทาน้ำตาลแดงเนี่ย นะครับจะเทาเข้มเทาไม่เข้มถือว่าส่วนผสมโอเคนะครับน้ำตาลจะน้ำตาลเข้มๆออกดำหรือว่าอาจจะเป็นแดงแดงสีอิฐแดงสีอิฐมอนถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่านถือว่าดีเลยนะครับในรถสี่จังหวะนะครับหรือว่ารถหัวฉีดเนี่ยมันจะเป็นสีเทานะครับแต่ถ้าเป็นรถคาบูมันจะออกน้ำตาลแดงนะครับอันนี้ก็ไปพิจารณาดูนะครับ ถ้าดำเนี่ยส่วนผสมหนาแน่นอนนะครับดำส่วนผสมหนาแต่ว่ามันมีดำสองดำดำแห้ง ในส่วนผสมหนาจากเบนซินลงเยอะน้ำมันลงเยอะกับกรองอากาศอุดตันแต่ถ้าดำเปียกเขม่าเป็นก้อนเป็นเม็ด อันนี้เครื่องหลวมครับน้ำมันเครื่องขึ้นห้องเผาไหม้รถมีอาการควันไหลนะครับบางคันอาจจะควันไม่ไหลนะแต่ว่า สีหัวเทียนมันจะบ่งบอกอาการนะครับเพื่อนๆเอานะครับเราไปดูอีกหนึ่งเหตุผลนะครับหลักๆเลยนะครับที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เจอแต่ผมว่าเพื่อนช่างส่วนมากเจอกันนะครับเดี๋ยวไปดูอีกอาการหนึ่งครับอาการนี้ที่ผมอยากจะบอกจะเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับซึ่งอาการนี้นะครับทำให้รถของเราทั้งสตาร์ทติดได้ เป็นบางเคสนะครับบางเคสสตาร์ทไม่ติดเลยบางเคสติดยากนะครับแต่มันจะมีบางเคสติดได้เร่งได้อยู่กับที่แต่พอเอาไปขับแล้วมันตันรอบปลายนะครับนั่นก็คืออาการของมาร์คเลื่อนมาร์คกระโดดนั่นเองนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับผมเล่าให้เพื่อนๆฟังเลยนะครับผมเจอล่าสุดเนี่ย ผมเจอล่าสุดนะครับ เวฟปี 2005 เวฟปี 2005เพิ่นไปเฮ็ดเครื่องมาพี่น้องนะครับสตาร์ทติดยาก เร่งอยู่กับที่เร่งได้ครับแต่ว่าเวลาเอาไปขับแล้วความเร็วมันตันอยู่ที่80ทั้งที่เราเร่งเครื่องเราดูแล้วรถมันน่าจะได้100นะ แต่เวลาเอาไปขับ 70-80 มันตันมันไม่ไปแล้ว แล้วก็มันมีอาการดึงท้ายนะครับเหมือนมีอะไรมาดึงท้ายไว้รถจะไปมันก็ไม่ไปนะครับพอผมมาทำการตรวจเช็ค mark ผลปรากฏว่า mark มันเลื่อนไปประมาณ1เฟืองกว่าๆนะครับมันไปบวกลบกับ โซ่ราวลิ้นหย่อนด้วยนะครับเพื่อนๆดังนั้นในการที่ เรานะครับทำการตั้ง mark บางทีเราตั้ง T ตรงนะครับตั้งตัว T เนี่ยที่ล้อแม่เหล็กจานไฟตรงก็จริงนะครับแต่ว่าพอเราเอากุญแจออกหรือเอามือออกปั๊บนี่ น้ำหนักของล้อแม่เหล็กจานไฟมันทิ้งลงมาข้างเดียวนะครับเพราะว่าตับเป็ดมันหนักอยู่ข้างเดียวมันทิ้งมาปั๊บเราไม่ได้สังเกตไงเราก็มาตั้งเฟืองราวลิ้นให้ตรงเป๊ะ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับพอมันตรงปั๊บมันอาจจะ เยื้องล่างหรือว่าอาจจะเยื้องบนก็แล้วแต่นะทีนี้รถบางคันมันติดได้นะครับพอมันติดได้ทีนี้มันก็จะมีผลต่อองศาจุดระเบิดด้วยนะครับถ้า mark เลื่อนองศาจุดระเบิดมันเพี้ยนแน่นอนแหละ นะครับพอองศาจุดระเบิดมันเพี้ยนนะครับรถมันติดยากรถมันก็จะไม่มีกำลังรอบสูงรวมไปจนถึงนะครับ mark ไม่ตรงเนี่ย เวลาวาล์วมันเปิดมันอาจจะเปิดช้าปิดช้าอะไรประมาณนี้นะครับอากาศเข้าเยอะแต่คายไม่ทันหรือว่าเข้าน้อย นะครับมันจะมีผลต่ออัตราเร่งความเร็วรอบสูงนะครับดังนั้นก็ให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็ค mark ด้วยก็แล้วกันนะครับ กรณี mark เลื่อนเนี่ยนะครับมันสามารถเกิดขึ้นได้ จากหลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นการประกอบที่ผิดพลาดโซ่ราวลิ้นหย่อนนะครับตัวประคองโซ่หรือว่าตัวดันโซ่ราวลิ้นสึกหรอเสียหายนะครับทำให้ mark มันกระโดดได้เช่นเดียวกันโซ่ยืดเยอะๆโซ่ราวลิ้นยืดเยอะๆก็มีผล ทำให้ องศาจุดระเบิดมันเพี้ยนรถมีอาการดึงท้ายเพราะว่าวาล์วไอเสียมันปิดช้านะครับวาล์วไอเสียปิดช้าปิดไม่สนิทวาล์วไอเสียรั่วรถจะมีอาการดึงท้ายนะครับให้สังเกตดูดีๆนะครับหรือว่าเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวาล์วลอยนั่นเองนะครับอาการวาล์วลอยหรือว่าวาล์วปิดช้า นะครับ มันก็เลยมีผลทำให้เกิดอาการดึงท้ายนะครับเพื่อนๆเอานะครับคลิปนี้ก็สรุปงานให้เพื่อนๆเพียงเท่านี้ก็ให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คอย่างที่ผมว่านะครับดูสีหัวเทียนเป็นหลักก่อนนะครับแล้วค่อยไล่มาตามอาการที่ ผมได้แจ้งไปนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับอย่าลืมกด Super Thanks ให้นำเด้อ